พ่อครับผมรักพ่อครับ
โอ้พ่อก็รักลูกนะ
พ่อครับผมรักพ่อครับ
จะ พ่อว่ามันหนักไปนะลูก เกมสู้ๆลูกเกมสู้ๆลูกพ่อเกมสู้ๆสู้ๆลูกไปไปสู้ๆลูกเกม
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that
พ่อคะหนูให้การ์ดวันพ่อค่ะ
โอ้ขอบใจมากแม่สาวน้อย
<laughs> ขอตังค์สิบบาทค่ะ
อาจจะ
แม่ครับฝากบอกพ่อเลยดิว่าหนูรักพ่อ
อืม ลูกมันไม่ฝากมาบอกว่าลูกมันรักพ่อนะ
ลูกมันฝากมาบอกพ่อว่าลูกมันรักพ่อมากนะ
ครับพ่อพ่อรักลูกนะ พ่อจ๋าพ่อรู้บ้างไหม
เออ เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วนะลูก
นั้นเอ็ดเพลงพ่อนี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อย่างงี้อ่างี้อ่างี้
ฮัลโหลพ่อครับใช่พ่อไหมครับ ผมรักพ่อครับ
เออเออแค่นี้ก่อนนะพ่อก็รักลูกอย่าลืมเติมตังค์ให้พ่อด้วยล่ะ
ผมไม่พ่อครับ
ขอบใจมากลูก
พ่อครับผมให้ของขวัญวันพ่อครับ
โอ้ขอบใจมากลูก อาจจะ
Yeehaw!